เมื่อคืนนี้ฉันคิดมากไป ทำให้ฉันนอนไม่หลับ ไม่อยากนับฉันคิดอะไร เกี่ยวพันเธอและฉันเสียทุกที ตั้งแต่วันเราทำงานกันวันพบรู้จักจวบจนก่อนจากวันนี้ หากเธอแล้วอารมณ์ไม่ดี เหตุการณ์นี้มันเกิดเรื่อยมา นั่งนอนนึกและถามตัวเอง ว่าเธอนั้นสำคัญเท่าไหร่ ตอบกับใจถามซ้ำทำไม ก็เธอคนซึ้งซึ้งทุกเวลา หากไม่มองด้วยตากันวันไหน รู้สึกจิตใจจะเกิดปัญหา อยากจะรู้เธอไปกับใคร อยู่กับใครทำอะไรหรือเปล่า ธุรกิจเธอดีเพียงใด ต่างกันเพียงไหนธุรกิจเรา แบบเบาๆเป็นงานจอบเล็กจอบใหญ่ถ้าใหญ่ ใหญ่ขนาดไหน คนดำเดินด้านประธานเป็นใคร ดียังไงถึงหายเงียบชี กักตัวเธอไปหลายที่หลายที งานใหญ่สิ ธุรกิจเธอดีเพียงใด ต่างกันเพียงไหนธุรกิจเรา แบบเบาๆเป็นงานจอบเล็กจอบใหญ่ถ้าใหญ่ ใหญ่ขนาดไหน คนดำเนินด้านประธานเป็นใคร ดียังไงถึงหายเงียบชี กักตัวเธอไปหลายที่หลายที งานใหญ่สิ ธุรกิจเธอดีเพียงใด ต่างกันเพียงไหนธุรกิจเรา แบบเบาๆเป็นงานจบเล็กจบใหญ่ถ้าใหญ่ ใหญ่ขนาดไหน คนดำเนินด้านประธานเป็นใคร ดียังไงถึงหายเงียบชี กักตัวเธอไปหลายที่หลายที งานใหญ่สิ
โอเค แค่นี้นะคะ ร้องเพลงก่อนนอนจ้ะเพื่อนๆจ๋าสบายใจจุ๊บๆรักทุกคน